สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็มีข่าวสารมา update ให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ เพราะว่าทีมงานนะครับเขามีประกาศนะครับข้อมูลล่าสุดมาแล้วครับ เอาจริงผมก็มีคิดๆไว้อยู่แล้วนะว่า เฮ้ยจนถึงตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีข่าวของ episode ต่อไปจะมาถึงเลยนะครับ ทีมงานเขาจะปล่อยให้ patch เกมมันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ และพอผมเข้าไปเช็คในเว็บนะครับ ก็ไม่ผิดจากที่คิดไว้ครับ ข้อมูล episode ใหม่ที่จะมาเนี่ยมันก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้เนี่ยมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับ แผนการหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะ รวมไปถึงตัวผมเองด้วยครับ ก็นี่เลยครับ ประกาศแจ้งกำหนดการ update ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับ ก็สำหรับเวลาประเทศไทยนะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันพุธเวลาเที่ยงจนถึงบ่าย4โมงเย็นนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะ อาจจะมีการเปิด late ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะมารอตั้งแต่4โมงเนี่ยก็ทำใจไว้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับรายละเอียด update รอบนี้นะครับมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับศึกชิงบัลลังก์คอนเทนต์สงครามใหญ่เฉพาะ Kingdom นะครับที่จะเฟ้นหา Kingdom นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดมาเป็นเจ้าเมืองของเซิร์ฟนั้นๆเลยเพื่อนๆคอนเทนต์ที่ 2 สัตว์เลี้ยงเพื่อนร่วมทางสุดน่ารักนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยเป็นของ global exclusive เลยครับเซิร์ฟแม่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยยังไม่มีนะครับคอนเทนต์นี้ของ global เนี่ยมาเป็นที่แรกเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะว่าไอสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มค่าพลังให้เราได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้เนี่ยก็อาจจะดอง Aetheryte รอไว้ก่อนได้เลยนะเพราะจากข่าวล่าสุดนะครับเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะสามารถเปิดกล่องสุ่มนะครับได้จากการใช้เหรียญ Aetheryte ในการซื้อนะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับฟังก์ชันเลือกโหมดการเล่น quest ที่สามารถเลือกตามสไตล์การเล่นที่ชอบได้นะครับอันนี้เอาจริงผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรนะครับถ้าเกิดใครรู้เนี่ยเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะแล้วก็อย่างที่4นะครับซอบอ4ดาว Imagen Episode ใหม่นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องผมมาตลอดนะผมจะมีพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า episode ต่อไปที่จะมาเนี่ยถ้าตาม patch ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับมันจะเป็นบอสโจรสลัดเพื่อนๆตัวแจกเนี่ยมันจะเป็นน้องแมวโจรสลัดนะครับแต่ปรากฏว่าทีมงานเนี่ยผมบอกเลยทีมงานเขาฉลาดมากเพื่อนๆเขาไม่ update ตาม patch ครับเพราะว่าถ้า update ตาม patch เนี่ยหลายๆคนนะครับจะวางแผนการใช้เงินได้ไงทีมงานเขาก็เลยสลับครับไม่ update ตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยเซิร์ฟ global ของเราอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับแต่มันก็ยังอ้างอิงบางอย่างนะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีได้นะแน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูนะครับว่า episode ใหม่ที่จะมาเนี่ยมันเป็น episode อะไรของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับและต่อมานะครับกิจกรรมใหม่ กิจกรรมก่อน episode แข่งขันทำอาหารนะครับนี่ไงเพื่อนๆ episode ต่อไปที่จะมานะครับจะเป็น episode แข่งขันทำอาหารครับซึ่งในเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับ episode นี้มันอยู่ที่ episode ที่ 6 ครับก็เซิร์ฟ Global นะครับไทม์ไลน์ของเราตอนนี้เนี่ยเป็น episode 1นะครับแล้วก็มา episode 6 ต่อเลยนะแล้วก็อย่างที่2นะครับกิจกรรมฉลอง update เมืองหลวง 3 กิจกรรมฉลองเปิดฉากศึกชิงบัลลังก์นะครับแล้วก็ 4 คู่มือการเดินทางใน Evermore สำหรับ Soul Diver หน้าใหม่นะครับก็สำหรับกิจกรรมที่4เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้หรือเปล่านะครับเพราะเขาบอกว่าสำหรับ Soul Diver หน้าใหม่นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับอย่างแรกเพิ่มฟังก์ชันรับของขวัญในป่า imagen ทั้งหมดนะครับโอ้โหอันนี้บอกเลยโคตรเด็ดนะกดทีเดียวจบนะครับไม่ต้องมานั่งคลิกทีละตัวนะแล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่มฟังก์ชันจัดเรียงเพื่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายเพิ่มฟังก์ชันเปิดกล่องในกระเป๋าทั้งหมดนะครับนอกจากนี้นะครับจะมีการ update สินค้าใหม่แล้วก็แก้ไขความผิดพลาดรวมไปถึงปรับปรุงฟังก์ชันต่างๆด้วยครับโอเคครับก็สำหรับ update คร่าวๆนะครับในวันพุธนี้ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำสรุปตอนที่ patch มันเข้าอีกทีในวันที่ 10 นะครับก็มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่าว่ามีอะไรที่ผมจะสามารถเอามาบอกเพื่อนๆกันก่อนได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยครับสำหรับศึกชิงบัลลังก์นะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไกด์ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับเพจ Official เลยนะก็สำหรับรายละเอียดนะครับสำหรับการเข้าร่วมศึกชิงบัลลังก์นะครับมันก็จะมี step ประมาณนี้ครับขั้นแรกสุดนะครับเขาก็จะเปิดให้ทุก kingdom นะครับมาประมูลซื้อตั๋วเข้าร่วมแข่งขันนะครับมันจะมีทั้งหมด4ตั๋วด้วยกันเพื่อนๆพูดง่ายๆคือ4อันดับแรกนะครับที่ประมูลราคาสูงสุดเนี่ยก็จะได้เข้าร่วมเล่นคอนเทนต์นี้นะครับและรู้สึกว่า หน่วยเงินที่ใช้ประมูลเนี่ยจะใช้ Prism นะครับเหมือนกับศึกชิงสงคราม relic เลยนะครับของปัจจุบันในเซิร์ฟเราตอนนี้นะเพราะฉะนั้น kingdom ไหนที่อยากจะเข้าร่วมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มดอง Prism ได้แล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับขั้นตอนที่2ก็จะเป็นขั้นตอนเชียร์ครับซึ่งขั้นตอนนี้ผมบอกเลยเพื่อนๆสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเวลาไปเชียร์เนี่ย ต่อให้เราไม่ได้ร่วมแข่งขันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเลือก kingdom ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะก็จะได้100เหรียญแล้วนะครับทีมที่เข้าร่วมนะครับคะแนนเชียร์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆด้วยครับก็นี่ครับอันนี้ผมก็ขอยืมข้อมูลของช่อง JFM STR ด้วยนะครับอันนี้เขาเขียนสรุปมาดีมากเลยก็สำหรับ Kingdom ไหนที่ได้คะแนนโหวตเยอะสุดนะครับก็จะได้เริ่มสตาร์ทอยู่ที่จุดที่1นะครับส่วน Kingdom ที่ได้คะแนนเชียร์อันดับที่2นะครับก็จะเริ่มจุดข้างล่างสุดตรงนี้นะแล้วก็อันดับที่3นะครับจะอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็อันดับที่4นะครับจะอยู่ทางขวามือครับนอกจากนี้นะครับ Kingdom ที่ได้คะแนนเชียร์อันดับที่1เนี่ยยังได้โบนัส Move Speed นะครับเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ Move Speed 10% เวลาถือของด้วยนะครับส่วนทีมอันดับที่2นะครับก็จะเหลือเป็น 10% กับ 8% นะครับแล้วก็อันดับที่3เนี่ยจะเหลือ 10 กับ 5 และอันดับสุดท้ายนะครับจะได้ Move Speed 10% แล้วก็ Move Speed เวลาถือของเพิ่มขึ้น 1% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมบอกเลยว่าไอ้ speed ตอนถือของเนี่ยส่งผลมากๆกับคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับรายละเอียดคอนเทนต์นะครับมันจะเป็นคอนเทนต์ที่แข่งกันแย่งน้องมังกรนะครับเอามาเข้าฐานของตัวเองเพื่อนๆแล้วก็ทำการปกป้องน้องมังกรนะครับสำหรับวิธีชนะนะครับง่ายๆเลยเขาบอกว่าเราต้องทำการเก็บให้ได้ครบ10คะแนนนะครับคือเพื่อนๆต้องเอาน้องมังกรเนี่ยมาเข้าฐานเราให้ครบ10แต้มนะครับแล้วก็ ทนให้ได้ 1 นาทีหรือว่า 60 วินะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปนะส่วนการจัดอันดับนะครับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เนี่ยมันคิดยังไงนะครับที่2เนี่ยก็คือ Kingdom ที่สามารถฆ่าคนนะครับได้เยอะที่สุดนะก็จะได้อันดับที่ 2 ไปครับส่วนที่ 3 เนี่ยต้องเป็น Kingdom ที่มีการตายน้อยที่สุดนะครับจะได้อันดับที่ 3 ไปนะครับแล้วก็รางวัลสุดท้าย Kingdom อันดับที่ 4 นะครับคือ Kingdom ที่ไม่ได้รางวัลที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 นะครับแล้วก็สำหรับคะแนนนะครับน้องมังกรแดงเนี่ยจะมีค่า 1 แต้มเพื่อนๆส่วนน้องมังกรเขียวนะครับจะมีค่าทั้งหมด 3 แต้มนะครับและ Kingdom ที่เข้าร่วมนะครับก็อย่าลืมไปอัปเกรดของต่างๆใน Kingdom ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆสามารถเอาหุ่นยนต์นะครับต่างๆเข้ามาช่วยร่วมต่อสู้ได้ด้วยนะก็สำหรับรายละเอียดยิบย่อยพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวรอทางเกมประกาศอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับส่วน Kingdom ที่ชนะนะครับจะมีของตกแต่งสำหรับ Kingdom ผู้ชนะนะครับหนึ่งเดียวด้วยนะสำหรับหัวหน้า Kingdom เนี่ยก็จะมี costume พิเศษด้วยนะครับซึ่งแต่ละอาชีพรู้สึกว่า costume จะไม่เหมือนกันด้วยนะส่วนลูกกิลที่เหลือนะครับก็จะเป็น costume อีกแบบหนึ่งนะครับ Kingdom ที่ชนะนะครับจะถือว่าเป็นเจ้าเมือง Evermore ของเซิร์ฟเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับสามารถจัดการ buff ต่างๆนะครับที่จะส่งผลต่อผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยนะครับก็กิลไหนได้ไปเนี่ยขอให้บริหารจัดการให้ทุกคนในเซิร์ฟมีความสุขที่ดีแล้วกันนะตรงนี้นะครับโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับระบบนะส่วนคอนเทนต์ที่2นะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ต้องรอดูครับเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ขอข้ามเลยแล้วกันต่อมาครับซอบอนะครับหรือว่าน้องหมูป่านะครับ Emergent สำหรับ episode ใหม่นะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนดีกว่าสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ update เดือน 3 ที่ผ่านมาเนี่ยนี่เลยครับจะเป็น episode แข่งขันทำอาหารนะครับหรือว่าของเราที่กำลังจะเข้ามานะครับก็สำหรับบอสในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่มดนะครับคนนี้เลยนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับ imagen ที่จะมาใน patch นี้นะครับจะมี 2 ตัวหลักๆตัวแรกเนี่ยจะเป็นซอบอนะครับน้องหมูป่าที่ทีมงานเขามีประกาศในเซิร์ฟไทยไปแล้วนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแจกนะครับเหมือนกับน้องโทโคโทโคใน event เลยถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับสามารถปลุกพลังขั้น 10 ได้เลยนะก็สำหรับซอบอเนี่ยจะเป็นตัวละครสายป้องกันนะครับก็ความสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวขออธิบายอย่างอื่นให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับจะเป็นน้องปลาปักกระเป้านะครับสำหรับน้องปลาปักเป้าเนี่ย หรือว่าซาบูนนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นมันชื่อว่าซาบูนจะเป็น imagen หายากนะครับของ episode นี้ครับสำหรับใครที่อยากจะไต่ ranking นะครับบอกเลยว่าต้องมีน้องซาบูนตัวนี้ด้วยนะครับจะสามารถทำ damage ให้กับบอสได้แรงมากๆครับต่อมาสำหรับพาหนะนะครับของ patch นี้ก็จะเป็นนี่เลยรถเข็นนะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยตัวเรามันจะไปอยู่ตรงไหนของรถเข็นนะครับจะไปช่วยเข็นด้านหลังหรือเปล่าก็บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับเราจะนั่งอยู่ข้างบนหลังคาอีกทีหนึ่งนะตรงนี้นะครับแล้วก็ costume นะครับของ patch นี้นะครับจะเป็นนี่เลยชุดทำอาหารนะครับโอ้โหบอกเลยสวยหล่อทุกคนเลยนะครับสำหรับน้อง engineer เนี่ยดูแปลกกว่าชาวบ้านนะน่าจะเป็นหัวหน้าแม่ครัวหรือเปล่านะครับแบบนี้แล้วก็พอถึงวันจริงนะครับวันที่24นะครับญี่ปุ่นเขาก็มี update patch นี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่เลยนะครับสำหรับน้องปลาปากกระเป้านะครับน้องซาบูเนี่ยจะเป็น imagen ธาตุน้ำนะครับสายโจมตีเพื่อนๆซึ่งความสามารถนะครับ passive เนี่ยจะเหมือนกับ kona เลยเพื่อนๆจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีนะครับตามจำนวน imagen สายโจมตีที่เข้าร่วมทีมนะครับก็เริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ 1% ปลุกขั้น 3 เป็น 2% แล้วก็ขั้น 7 นะครับจะกลายเป็น 3% นะสำหรับใครที่พลาดน้อง kona ไปนะครับแล้วอยากได้ passive ดีๆเนี่ยก็สามารถมาจัดน้องซาบูนได้นะครับน้องปลาปักกระเป้านะก็เอาจริงตรงนี้เนี่ยผมขอพูดเลยแล้วกันสำหรับตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าทีมงาน Netmarble เนี่ยฉลาดมากๆเพื่อนๆเพราะว่าตัวละครที่มี passive แบบน้อง kona นะครับปัจจุบันมันมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันครับตัวแรกก็เป็นน้อง kona ไปแล้วใช่ไหมตัวที่2เนี่ยจะเป็นเรลิกนะครับหรือว่าตัวสีม่วงๆธาตุความมืดนะครับที่หลายคนกำลังรออยู่นะเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมาใน episode ที่3นะครับถ้าตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้องแมวนะครับก็อยู่ในช่วงเวลา episode ที่3นะครับเหมือนกับน้องเรลิกเลยครับแต่ว่าไอ้เรลิกกับน้องแมวเนี่ยเป็น2ตัวที่ฮอตฮิตมากๆเพื่อนๆเป็น2ตัวที่สามารถใช้ได้หลาย content มากๆนะครับแล้วก็เก่งมากๆที่สำคัญมันเป็นธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับไม่มีธาตุที่แพ้นะครับเพราะว่าอย่างน้อง kona ถ้าเราเอาไปตีธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะตีได้เบาใช่ไหมหรือว่าน้องซาบูนะครับ passive เหมือนกันก็จริงแต่ถ้าเราเอาไปตีธาตุพืชหรือว่าธาตุไม้เนี่ยมันก็จะเบานะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้องแมวกับน้องเรลิกธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยมันไม่แพ้ธาตุอะไรเลยนะครับ2ตัวนั้นเนี่ยเลยเป็นที่นิยมมากๆนะครับก็สำหรับ Active Skill ของน้องซาบูนะครับทำอะไรได้นะครับรู้สึกว่าจะสามารถยิงกระสุนน้ำนะครับใส่ศัตรูเป็นกลุ่มได้นะครับและถ้าศัตรูติดสถานะหิมะกัดอยู่นะครับก็จะสามารถสร้าง damage ได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับนอกจากนี้ยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow นะครับถือว่าลด movement speed ไปอีกด้วยนะครับและเท่านั้นยังไม่หมดครับยังสามารถเพิ่ม damage นะครับได้มากขึ้นกว่าปกติถ้าเอาไปใช้สู้ใน Dungeon Event นะครับ episode ต่อไปที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับก็ถ้าฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย skill น้องก็ดีนี่หว่าทำไมมันไม่ดีนะครับที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกนะครับรู้สึกว่า skill ของน้องเนี่ยมันจะเป็นท่ายิงลงพื้นเพื่อนๆไม่เหมือนกับน้อง kona นะครับที่สามารถยิงแบบล็อกเป้าได้นะที่สำคัญ kona เนี่ยสามารถทำให้ศัตรูนะครับล้มลงไปเลยแต่น้องซาบูเนี่ยทำได้แค่ slow เท่านั้นนะครับทำให้ imagen ตัวนี้นะครับไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับใน PVP กับคนสักเท่าไหร่นะแล้วก็สำหรับลานประลอง imagen นะครับหรือว่า imagen ผจญภัยน้องซาบูเนี่ยจะไม่มี skill active พิเศษเพิ่มเติมครับแต่ว่าการโจมตีของน้องนะครับจะสามารถเสริม damage ธาตุน้ำเข้าไปได้ครับรวมไปถึงตอนที่น้องซาบูนถูกโจมตีด้วยนะครับก็จะมี damage แทรกเข้าไปด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดน้องซาบูนตายนะครับก็จะระเบิดเป็น damage ธาตุน้ำออกมาด้วยครับเอาจริงผมว่าความสามารถของน้องซาบูนก็ถือว่าน่าสนใจนะเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งสาเหตุที่ไม่นิยมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าเซิร์ฟนูนะครับเวลามันไทม์ไลน์เรียง imagen เนี่ยมันเป็นน้อง kona เรลิกแล้วก็น้องแมวแล้วค่อยมาเป็นซาบูนะครับทำให้ คนไม่ค่อยเปิดซาบูนกันครับ เพราะว่า 3 ตัวแรกอะที่ออกมามันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนมี 3 ตัวครบแล้วไงสำหรับ passive ที่ใส่ไปได้กับทุกทีมนะครับทำให้น้องซาบูนเนี่ยเลยไม่ค่อยมีคนเปิดสักเท่าไหร่นะ แต่เซิร์ฟเราไม่แน่นะครับ อาจจะได้เห็นในลานประลอง imagen เยอะก็ได้ ถ้ามีคนเปิดเยอะนะครับเพราะน้องซาบูนเนี่ยมันลัดคิวนะครับมาก่อนเพื่อนๆเลยนะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวแจกในรอบนี้ครับนี่เลยน้องหมูนะครับ ก็สำหรับน้องหมูซอบอนะครับเดี๋ยวผมมาดูข้อมูลตรงนี้แล้วกัน passive นะครับจะสามารถลด damage ธาตุไม้นะครับได้ 1%เพื่อนๆ เริ่มต้นที่ Awake 0นะ และ patch ล่าสุดนะครับ patch ปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยยังสามารถลด damage ที่ได้รับสำหรับสมาชิกในปาร์ตี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับอีก 0.5%นะ แต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยจะมาเลยหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องรอ update อีกทีในภายหลังนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับทุกๆอาหาร buff นะครับที่ทำงานอยู่จะสามารถเพิ่ม defense นะครับได้ 1%ด้วย ซึ่งจะสามารถ stack สูงสุดได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถเพิ่ม damage ของคู่หูนะครับใน dungeon episode แข่งขันทำอาหารนะครับได้อีก 50%ด้วยนะครับ ก็แน่นอนถ้าเพื่อนๆปลุกเต็มนะครับที่เลเวล 7 ขึ้นไป จะสามารถ boost damage ได้สูงถึง 150%เลยนะครับตรงนี้นะ ก็ถ้านึกไม่ออกนะครับ นึกถึงโทโคโทโคไว้ครับ ส่วน Active Skill นะครับ จะสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับ 244% damage ธาตุไฟนะครับ เป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 3.5 วิด้วยกันนะครับ แต่ถ้าศัตรูที่ติดสถานะ burn มาก่อนอยู่แล้วนะครับ จะทำให้ติด stun เพิ่มเข้าไปด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับ arena นะครับ ความสามารถของน้องซอบอเนี่ยจะเป็น passive เพื่อนๆ stack ได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ คือทุกครั้งที่เพื่อนในปาร์ตี้ตายนะครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 5%ของ HP ที่หายไปได้นะครับ ที่ Awake ขั้นสูงนะอันนี้ แล้วก็เพิ่ม Attack 15% Defense 20%แล้วก็ Max HP อีก 10%นะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความต้านทาน Crowd Control นะครับ อีก 5%ด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นแท้งสายยืนยาวนะครับสำหรับน้องซอบอตัวนี้นะ และถ้าเพื่อนๆปลุกได้ถึงขั้น 10 นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตได้ 10%จากเลือดที่หายไปนะครับ Attack อีก 30% Defense 40% Max HP 20%นะครับ แล้วก็ Crowd Control 10%ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆลองคิดดูเล่นๆนะ มันสามารถ stack ได้ 4 ครั้งใช่ไหม ก็คูณ 4 เข้าไปนะครับ Attack ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 120 นะครับ Defense เป็น 160 แล้วก็ Max HP เพิ่มขึ้นอีก 80%เลยนะครับสำหรับน้องซอบอตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่นทีมถึกในลานประลอง imagen ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นรถนะครับ อันนี้เราก็ดูกันไปแล้วนะครับ ก็สำหรับความสามารถรถเนี่ย เอาจริงผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ว่ามันบวกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดู update อีกทีทีเดียวเลยแล้วกัน แล้วก็costume นะครับ ประจำ episode นะครับ โอ้โหบอกเลย ได้เวลาเสียตังค์อีกแล้วนะครับ นี่ผมเล่นน้องโลนะครับ ชุดน่ารักอยู่นะ และแถมสุดท้ายครับ รู้สึกว่า EP ต่อไปนะครับ เราจะสามารถทำอาหารจากป่า imagen ของเราได้นะครับ นี่มันจะมีเตาทำอาหารนะครับ มาตั้งอยู่นะ ที่สำคัญเพื่อนๆดู ผลผลิตนะครับที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างพวกแอปเปิลนะครับข้าวแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยน่าจะได้ใช้ใน patch นี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยทำสวนมาก่อนนะครับ ก็ทำเตรียมเก็บไว้ได้แล้วนะ ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ ก็ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนเนี่ยมีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมขออภัยเพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะ อ๋อ ผมเกือบลืมพูดไปครับสำหรับบอส event รอบต่อไปนะครับ จะเป็นธาตุไฟเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ ไม่ต้องทำธาตุไม้แล้วเพื่อนๆ โจรสลัดไม่มาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มทำของธาตุน้ำเตรียมไว้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารล่าสุดของเกม NiNoKuni Cross World นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。